แต่เรื่องของทุ่นระเบิดเนี่ยกัมพูชายังปฏิเสธมาโดยตลอด PMN ต่างๆนานามันไม่ใช่เกิดในยุคนี้มันเป็นยุคอดีตยุคสงครามและอาณานิคมอินโดจีนต่างๆนานา
อืม ค่ะ
แต่ข้อเท็จจริงเนี่ยมันมีรายงานเพราะวันนี้คุณกัณวีร์สืบแสงสสพรรคเป็นธรรมซึ่งอยู่ระหว่างการเดินทางไปประชุมสหภาพรัฐสภาโลกที่เจนีวาเปิดเผยความคืบหน้าเรื่องผลการพิสูจน์ทุ่นระเบิดที่เจอที่กัมพูชาพบเป็นการวางใหม่ด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่แล้วเขาก็บอกด้วยว่าตอนนี้เลขาธิการของสหประชาชาติเนี่ยมีการตรวจสอบแล้วด้วยนะซึ่งผลก็จะออกมาเร็วๆนี้ในการประชุมนะคะคุณกัณวีร์มีการย้ำในที่ประชุมว่าเราเองเนี่ยมีการยึดมั่นตามกรอบอนุสัญญาออตตาวาแล้วก็เคารพกฎหมายระหว่างประเทศมาโดยตลอดแต่ว่ากัมพูชาเองเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของการตรวจสอบเรื่องของการวางทุ่นระเบิดใหม่ทั้งไทยกัมพูชาอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวจะมีผลออกมาเร็วๆนี้และถ้าเกิดว่าต้องมีการส่งคณะทำงานตรวจสอบข้อเท็จจริงลงพื้นที่ก็จำเป็นต้องมีเช่นเดียวกัน ขณะเดียวกันยังมีการทวงถามบนเวทีโลกด้วยว่า
ครับ
ไทยเราเนี่ยเจอผลกระทบจากการที่กัมพูชาไม่ยึดมั่นในคำมั่นสัญญาเรื่องของทุ่นระเบิดตรงนี้แหละจะเป็นอย่างไรทางเวทีโลกทางสหประชาชาติจะออกมาแบบไหนเขาว่ากันว่ากัมพูชามีร้อนๆหนาวๆอยู่เหมือนกันด้วย
ทางด้านของรัฐสภากัมพูชาก็ได้ออกมาโอดครวญนะครับโอดครวญผ่านท่านวันมูฮัมหมัดนอมทาซึ่งก็เป็นประธานสภาผู้แทนของไทยในฐานะหัวหน้าคณะไทยนะไปร่วมประชุมครั้งนี้ทางด้านของผู้แทนรัฐสภากัมพูชาก็มาบอกว่าเนี่ยกัมพูชามองว่าสื่อมวลชนไทยเนี่ยมีการรายงานข่าวเชิงลบต่อกัมพูชาค่อนข้างมากทั้งที่กัมพูชาไม่เคยตำหนิหรือต่อว่าเลยมีการมาโอดครวญด้วยเหมือนกันเนี่ยนะฮะแต่ข้อเท็จจริงต้องไปดูเถอะนะกัมพูชานี่ไม่ไหว
อืม ค่ะ
fake news เยอะจริงๆส่วนบรรยากาศที่จันทบุรีนะตอนนี้ล่าสุดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะไปติดตามกับคุณพดุงศิลป์ศรีชัยโยนะครับมีรายงานเข้ามาเชิญครับ
ขอบคุณครับคุณผู้ชมครับการประชุมทวิภาคี JBC ระหว่างไทยและกัมพูชาเพิ่งเริ่มไปได้เมื่อสักครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองนะครับโดยเป็นการประชุมแบบไม่ให้สื่อมวลชนเนี่ยเข้าไปด้านในอนุญาตให้สื่อมวลชนเนี่ยบันทึกภาพในช่วงต้นของการเปิดประชุมเท่านั้นเองนะครับโดยให้สื่อมวลชนออกมารอบริเวณด้านหน้าของมณีจันทร์รีสอร์ทบริเวณตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งบรรยากาศก่อนที่จะมีการเปิดการประชุมนะครับโดยนายตัวแทนของฝ่ายไทยนายประสาทประสาวินิจฉัยนะครับตัวแทนฝ่ายไทยแล้วก็ทางฝ่ายตัวแทนของกัมพูชาได้แก่คือนายลำเจียนะครับซึ่งเมื่อเดินเข้ามาในที่ประชุมก็เดินเข้ามาจับมือแล้วก็สวัสดีกันที่บริเวณด้านหน้าหัวโต๊ะประชุมนะครับจากนั้น นายประสาทได้มีการพูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับเกริ่นนำก่อนที่จะเข้าการประชุมแล้วก็เจ้าหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศของไทยนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่อีกท่านอื่นนะครับก็ได้เชิญสื่อมวลชนเนี่ยออกจากห้องประชุมทันทีแล้วก็มารอบริเวณด้านหน้าซึ่งนั่นก็เป็นบรรยากาศที่เพิ่งเกิดขึ้นมาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนี้เองนะครับสำหรับการประชุมฝ่ายไทยมีนายประสาท ประสาทวินิจฉัยที่ปรึกษากระทรวงการต่างประเทศด้านเขตแดนเป็นประธานฝ่ายไทยนะครับฝ่ายกัมพูชามีนายลำเจียรัฐมนตรีรับผิดชอบสำนักงานเลขาธิการกิจการชายแดนแห่งชาติกัมพูชาเป็นประธานฝั่งกัมพูชารวมทั้งสภาความมั่นคงแห่งชาติกระทรวงกลาโหมและตัวแทนจากเหล่าทัพแล้วก็กระทรวงมหาดไทยด้วยนะครับซึ่งเป็นการประชุมที่เน้นเฉพาะเรื่องเขตแดนต่อเนื่องจากการประชุมครั้งที่แล้วในเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งการประชุมในครั้งนี้มีวาระหลักเพียง2วาระนั่นก็คือวาระที่1นะครับหารือกรณีกัมพูชาลุกล้ำพื้นที่อธิปไตยของไทยบริเวณบ้านหนองจานและก็บ้านหนองย่าแก้วจังหวัดสระแก้วและวาระที่2นั่นก็คือแจ้งให้กัมพูชานะครับทราบว่าไทยจะสร้างรั้วแนวตรงเชื่อมหลักเขตแดนที่ทั้งสองฝ่ายเห็นชอบร่วมกันซึ่งเมื่อวานนี้นะครับทางกระทรวงการต่างประเทศของประเทศไทยก็ยืนยันอย่างชัดเจนนะครับว่าไทยจะไม่เปิดเจรจาเรื่องอื่นอย่างเด็ดขาดซึ่งการประชุมครั้งนี้จัดขึ้นอย่างเร่งด่วนเพื่อให้สอดรับกับการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ GBC ที่จะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมลงนามใน4ประเด็นหลักนะครับได้แก่การถอนอาวุธหนักการเก็บกู้วัตถุระเบิดการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติสแกมเมอร์ และการจัดการพื้นที่ชายแดนนั่นก็เป็นเนื้อหาหลักของการประชุม JBC ที่เพิ่งเริ่มต้นไปนะครับ ส่วนบริเวณด้านหน้าของรีสอร์ทมณีจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีเมื่อช่วงเช้ามีกลุ่มคปท.นะครับได้เดินทางมาจากสะพานชมัยมรุเชษฐ์ที่กรุงเทพเมื่อตอนตี 2เพื่อมายื่นหนังสือแล้วก็ข้อเรียกร้องให้มีการขอเลื่อนการประชุม JBC ออกไปโดยมีผู้ราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นผู้ออกมารับเรื่องแล้วก็ให้เหตุผลนะครับคปท.ให้เหตุผลของการมาร้องเรียนแล้วก็ยื่นคำร้องในครั้งนี้ว่ากัมพูชาไม่มีความจริงใจในการแก้ปัญหาซึ่งการปราศัยเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ 8:30 น.ซึ่งล่าสุดนะครับได้รับรายงานว่าตอนนี้มวลชนคปท.ทั้งหมดก็สลายการชุมนุมกลับไปหมดแล้ว ส่วนมาตรการรักษาความปลอดภัยก็ค่อนข้างเข้มงวดนะครับสื่อมวลชนอนุญาตให้เข้าบันทึกภาพในช่วงของพิธีเปิดที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับจากนั้นก็จะเป็นการประชุมแบบปิดแล้วก็รอกระทรวงการต่างประเทศออกใบแถลงข่าวผลการประชุมออกมาในช่วงต่อไปครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับการประชุม JBC ทวิภาคีระหว่างไทยและกัมพูชาในวันนี้ต้องจับตาดูกันนะครับว่าจะเป็นการหาทางออกหรือหาทางออกสำหรับปัญหาตามชายแดนที่เกิดขึ้นหรือจะเป็นการแก้ปัญหาซึ่งรายละเอียดและเนื้อหาของการประชุมประจำวันผมจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกลับไปอีกครั้งหนึ่งช่วงนี้กลับไปที่สถานีก่อนครับ
ขอบคุณคุณพดุงศิลป์ศรีชโยนะครับตอนนี้เริ่มประชุม JBC เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับย้อนกลับไปดูช่วงเช้าที่ผ่านมาที่กลุ่มคปท.นะครับนำโดยพิชิตชัยมงคลแกนนำคปท.นะครับได้มีการพามวลชนไปร่วมกว่า200คนเดินทางจากกรุงเทพไปตั้งแต่ตี 2เลยนะฮะจนถึงบรรยากาศ ช่วงสายๆนะครับก็เดินทางไปถึงหนึ่งในข้อเรียกร้องที่นายพิชิตนะครับได้ยื่นต่อนายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเพื่อขอให้ส่งต่อไปยังรัฐบาลโดยเรียกร้อง3ประเด็นหลักๆ3ข้อนะครับก็คือ 1 ขอให้มีการเลื่อนประชุม JBC สมัยพิเศษออกไปอย่างไม่มีกำหนดซึ่งเขาก็ไม่เลื่อนเพราะวันนี้เขาประชุม 2. ยื่นหนังสือประท้วงต่อรัฐบาลกัมพูชากรณีแสดงท่าทีไม่จริงใจต่อการแก้ไขปัญหาชายแดนและ 3. ขอให้ยกเลิก MOU 43 MOU 44 ทันทีเพื่อยุติความเสี่ยงด้านดินแดนและอธิปไตยนะครับเดี๋ยวลองไปฟังคุณพิชิตให้สัมภาษณ์นะแล้วก็กล่าวถ้อยแถลงนี้นะครับ
รวมถึงท่าทีของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตเนี่ยเคยบอกก่อนหน้านี้ว่าไม่เคยเต็มใจในการที่จะเจรจาหยุดยิงท่าทีของกัมพูชาไม่มีความจริงใจต่อการแสดงออกในการที่จะเจรจาบนโต๊ะเสมือนใช้โต๊ะเจรจาเป็นเครื่องมือถ่วงเวลาเท่านั้นเนี่ยผมคิดว่าทางการไทยควรมีท่าทีที่แข็งกร้าวและมาตรการที่เข้มแข็งต่อรัฐบาลกัมพูชามากกว่านี้ดังนั้นเนี่ยวันนี้น่าจะมีการเลื่อนเจรจานะครับ JBC ไปก่อนให้กัมพูชาได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่เคยตกลงไว้ตามข้อตกลง GBC ให้ได้เสียก่อนค่อยมีการเจรจา JBC นะครับเรายืนยันนะครับว่าเราเห็นด้วยว่ากรอบการเจรจาเครื่องมือ JBC เนี่ยควรจะมี นะครับควรจะมีกรอบเจรจาทวิภาคีแบบ JBC GBC หรือ BBC เนี่ยควรจะเกิดขึ้นเพียงแต่ว่าณเวลานี้กัมพูชาต้องแสดงความจริงใจก่อนรัฐบาลไทยควรกดดันกัมพูชาให้มากกว่านี้ไม่ใช่เหมือนเป็นผู้ร้องขอให้กัมพูชามาเจรจานะครับในขณะที่ทางทหารเนี่ยทั้งกองทัพภาคที่2กองทัพภาคที่1เรากดดันปฏิบัติการทางการทหารอยู่แต่รัฐบาลเหมือนไปร้องขอให้กัมพูชามาเจรจาทั้งที่ กรอบเจรจา นายกกัมพูชาเองก็พูดไปอีกแบบหลังจากเจรจาเสร็จนายกกัมพูชาวันนี้ก็ออกมาพลิกลิ้นบอกว่าไม่เคยเต็มใจในการเจรจาหยุดยิงนะครับดังนั้นเนี่ยท่าทีแบบนี้มันเหมือนกัมพูชาปลิ้นปล้อนหลอกลวงคนไทยหลอกลวงรัฐบาลไทยรวมถึง
นี่คือแนวทางหรือว่าความคิดเห็นของทางคปท.ที่ได้ประเมินดูการเคลื่อนไหวหรือท่าทีของผู้นำกัมพูชามาก่อนหน้านี้
ค่ะ
นะครับแต่ต้องเรียนว่าประชุมวาระพิเศษนี้มันไม่ใช่เป็นวาระที่เร่งรีบเพื่อไทยไปร้องขอนะครับเดี๋ยวเราไปทวนเรื่องดูนิดนึงนะฮะว่าการประชุม JBC นี้มีมาอย่างไรนะฮะ
ฉลองครบรอบ 5 ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ 5,000 บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี 2569 ส่วนลด 20% สินค้า Top News ส่วนลด 10% ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล 6 ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง 128 รางวัล
และ voucher ทัวร์ 120 รางวัล
รวมมูลค่ากว่า 5 ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร 02-481-5677 หรือ Line @TopShopping พิเศษโปรโมชั่นถึง 30 พฤศจิกายน 2568 ซื้อ member ทุก 2 ใบ รับส่วนลด 10%